สวัสดีครับ พบกับเราช่องน้องใบเตยช้างน่ารักนะครับผมโอ้โหกางเกงสีชมพู เด็กชายโอบบุญกางเกงสีชมพู โอ้โหกับเสื้อ เสื้ออะไรเนี่ย <laughs> โอบเสื้ออะไรนี่ เสื้อกั๊กเสื้อกล้ามเสื้ออย่างนี้ <laughs> ทีมสงกรานต์โอบโอ้โหสงกรานต์ย้อนหลัง สงกรานต์ย้อนหลังเลยยังเมษาอยู่นะโอบเนาะ อ่ายังเมษาอยู่เด้อ <laughs> สงกรานต์ย้อนหลังเลยว่าเธอคือเว้าแฮงแต่เสื้อ เสื้อจะได้เสื้อคือเว้าแฮงแต่ <laughs> โอ้โห สี่สิบห้า เพื่ออบเพื่ออบโดยแท้แฟชั่นใหม่ <laughs> ใช้ไม่ก็เดิม ลายดอกแขนกุด <laughs> โอ้โห สุดเซ็กซี่สีชมพูลายดอก <laughs> สีชมพูลายดอกสุดเซ็กซี่ โอบาเบอร์ <laughs> อ่ะดื่มน้ำก่อนค่อยเล่นลูก ดื่มน้ำก่อนค่อยเล่นอู้หูเอาดูดูฝั่งนี้เว้าอย่างแรงอ่ะอีกฝั่งหนึ่งเป็นยังไงโอบอีกฝั่งหนึ่งเป็นยังไงลูก อีกฝั่งหนึ่งเป็นยังไงหันหันให้ดูหน่อยเร็วโอบเร็ว โอบโอบหันให้พ่อดูหน่อยลูก โอบเอ้ย มาหันก่อนอุ้ยกีเออหิวหิวหิวเอากินก่อนกินก่อนกินก่อนอ่ะชื่นใจชื่นใจชื่นใจ อ่ะกินก่อนกัน โอบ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  หันหันนี่พ่อถ่ายรูปก่อนลูกเร็ว โอบเร็วหันหันนี่ก่อนพ่อถ่ายรูปก่อนเร็ว เร็วขอขอขอดูอีกฝั่งนึงก่อนเร็วเออมามาฝั่งนี้มา มาฝั่งนี้มาลูกมา มาเร็ว โอ้ให้ดูหน่อยให้ดูหน่อยฝั่งนี้เร็วโอ้กินก่อนมาลูกกินก่อน <laughs> ขอ ขอดูขอดูกางเกงก่อนลูก ขอดูกางเกง ขอดูกางเกงก้นก่อนลูก อันนี้รอยปะแล้วลูก โอ้ไปโดนอะไรมาลูก เอากางเกงไปโดนอะไรมาลูกปะโอ้โหปะสวยด้วย ปะสวยด้วยนะโอ้โหปังโอบตัวนี้ ปังโอบเป็นบ่ไหนพ่อพ่อดูฝั่งนี้ก่อนไหนไหนฝั่งนี้ โอ้โหฝั่งนี้อย่างเท่อะ โอ้โหฝั่งนี้อย่างเท่อะโอบโอ้ฝั่งนี้อย่างเท่เลยลูก ปะโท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  ปะโทปะถัง โอ้ปะโทปะถัง ปะโทปะถังขึ้นมาโลมากมายแต่นี่ปะโทปะโทปะโท โอ้พี่โถพี่ถัง กะละมังแตกเลยตัวนี้ปะโทปะโท หล่ออะละลาย โอ้หล่อโพดหล่อโพ หล่อโพดโพเข้ามาสั่ง กูหล่อโพดโพเลยบอกละบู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 เดินตามเดินตามเดินตาม เดินตามอีกแล้วอู้หูเดินตามอีกแล้วอู้หู อู้ อู้อะไรหล่อโพดโพพอ อู้อะไรจะได้หล่อโพดโพแท้ เออคนยังมารอแท้ คนยังมาเป็นตาหักแท้หนอมาดูฝั่งนี้ก่อนอู้หู โอ้โหดูฝั่งนี้ปะโทปะโทปะโท โอ้เรียกผมว่าไอ้จ๊าบเลยตัวนี้เนาะ เรียกไอ้จ๊าบเลยบ่เนี่ย <laughs> โอ้เสื้อลายดอกกางเกงสีชมพูปะโทปะโท มาทีมไหนนี่อบนี่ ฮะอบมาทีมไหนลูกปะโทโทมาทีมไหนนี่ อบครับมาทีมไหนนี่อู้ยมาทีมไหนครับเนี่ย โอ้ คักกระดอกกระเดีย โอ้คักกระดอกกระเดียบ่มีหมองติเลยดิ บ่มีหมองติเลยโอบเอ้ยโอบปะโตปะโตปะโต เสื้อแขนกุด <laughs> พี่โทพี่ถัง โอ้หล่อโพดหล่อโพหล่อคุถังกะละมังแตก โอ้โห สุดยอดเลยเนาะเนาะ สุดยอดเลย สุดยอดบักนัดบักเขียบบักนาวเลยบักกูดบักเทาบักเผาบักเวอร์เลยเนาะอบเนาะปะโทปะโท เป็นไหนคือมารอโพดรอโพดแต่ลูกชายพอนี่ หาบักลาก้อนคำ บักลาก้อนคำ <laughs> หาบักลาก้อนคำ โอ้โหโอ้โห ชมว่ารอนี่นิ่งเลยเนาะ <coughs> อุ้ยส้มมารอวันนิ่งเลยโอ้มาอุ้ยมาแล้วมาแล้วนุ่มหล่อมาเจอแดดหน่อยเอามาเจอแดดหน่อยป้าโท แสงสว่างพลิบพลับแวววาว <laughs> เอาทองมาใส่ลูก ทองไปไหนหมดจำนำหมดแล้วใช่หรือเปล่า อุ้ยจำนำหมดแล้วใช่หรือเปล่าทองอู้ดูยกมือสวัสดียาวเลยสวัสดีครับเออ เออสวัสดีครับสวัสดีครับปะโถยกมือสวัสดียาวเลย <laughs> สวัสดีครับบอกบักหลาไปเดี๋ยวให้ดูเสื้อลายดอก อู้หูเสื้อลายดอกกางเกง เข็มขัดกุชชี่ปะโถ ของนำเข้าตัวนี้แม่นบ่โอบอู้หูเสื้อผ้านำเข้านะครับผมอู้หู อู้ มีแต่ของแบรนด์เนมตัวนี้เนาะของแบรนด์เนมไหมแบรนด์เนมไหม เออของแบรนด์เนมหรือของโนเนม <laughs> ของแบรนด์เนมหรือว่าของโนเนมลูกหล่ะเอ้ยโนเนมบ่นี่แม่นบ่บักหล่ะโนเนมบ่นี่ โอ้ยของโนเนม <laughs> บ่แม่นแบรนด์เนมเลยโนเนม <laughs> เขาเข็มขัดกุชชี่อันนี้กุชซี่เข็มขัดกุชซี่ว่าซั่น <laughs> เห็นบ่ล่ะโอ้โหหยอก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  หยอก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 ซื่อๆดอก เว้าหยอกซื่อๆ <laughs> เว้าหยอกซื่อๆดอกล่ะอือเว้าหยอกซื่อๆดอกล่ะอือหยอกบ่ได้นี่โอ้ของแบรนด์เนมเข็มขัดกุชชี่โอ้โอ้ <laughs> อายะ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 อุ้ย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 อายะปักหมุดแล้วอู้อู้ปักหมุดแล้วอู้ปักหมุดแล้ว โอ้โหปักหมุดแล้วโอ้โหปักหมุดโชว์พ่อเลยปะโถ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  โอ้โหพี่โทพี่ทัง โอ้ย รอได้ใครนี่ปะโถ รอได้ใครนี่ พี่โทพี่ถังเลยนี่อู้รอได้ใครนี่บักละ อู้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 รอได้ไผนี่รอได้ไผนี่ปะโถเอาเอาวิ่ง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 โอ้โหวิ่ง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 โอ้ <laughs> อ้าย สุดยอดเลยลูกหลานสุดยอดเลย เอาไหนของเล่น ของเล่นอะไรเนี่ยไปเอาของเล่นมาบ่ลูก ของเล่นอะไรอยู่ใส โอ้โหของเล่นอะไรอยู่ใสลูก ไหนของเล่นเลยลูกไปเอาของเล่นมาไป ไปเลยไปเอาของเล่นมาไปลูกไป อ่ะไหน ไหนเอ้ย ไหนโอบ เด็กชายโอบ ไหนไปเอาของเล่นมาลูกไป ไปเอาของเล่นมาเล่นดีๆไปลูก เอาไม่เล่นเหรอ วายไม่เล่นเหรอลูก <laughs> โอบโตแล้วโอบไม่เล่นแล้วครับ <laughs> โอบโตแล้วโอบไม่เล่นแล้วครับโอ้ยโบเล่นบ่อะไร เอ๊ะไหนดูฟันก่อนแปรงฟันหรือยังพ่อดูก่อน ไหนพ่อดูก่อนแปรงฟันหรือยังอุ้ยอาปากกว้างเลย อาปากกว้างแบบนี้เอง อุ้ยอุ้ยอุ้ยเสียงอะไรนั่นเสียงอะไรนั่น หูเสียงอะไรนี่ ฮะเสียงอะไรอบ อู้เสียงอะไรนั่นโอ้คุณยาย คุณยายทำอะไรโอ้คุณยายเติมลมให้ตัวนี้ โอ้คุณยายเติมลมให้อาลาตัวนี้ โอ้โห โอ้คุณยายเติมลมสูบบอลให้อาลาแล้ว คุณยายทำอะไรครับผมคุณยาย คุณยาย คุณยายทำอะไรครับ โอ้คุณยายสูบฟุตบอลสูบฟุตบอลให้ใครครับคุณยาย โอ้สูบฟุตบอลให้น้องโอบนะครับผมว่าโถบริการของเล่นให้น้องโอบด้วยคุณยาย โอ้สูบฟุตบอลให้บักลาอย่างเดียวเด้ โอ้แต่ว่าสูบง่ายอยู่คุณยายสูบไฟฟ้าอืมเครื่องสูบไฟฟ้า อ่าเริ่มเริ่มพองแล้วลูกบอลเริ่มโตแล้วสีชมพูอีกแล้วโอ้โหกางเกงสีชมพู บอลสีชมพูทีนี้โอ้โหดูบักลารอ รอคุณยายสูบลูกบอลว้ายรอคุณยายสูบลูกบอลให้ อุ้ยเด็กน้อยอะไรมาหูควมแท้ อยากได้บอลอยากได้บอลอยากได้บอลครับอยากได้บอลครับโอ้โหพัดโทพัดโทพัดโท พี่โทพี่ถัง โอ้โหกะละมังรั่ว หูควมคักปัดโท โอ้ยืนรอคุณยายสูบลูกบอลเลยปัดโท ไหนคุณยายใกล้ใกล้ใกล้เต็มแล้วยังคุณยาย คุณยายใกล้เต็มยังจ้าคุณยาย โอ้โหได้ครึ่งหนึ่งแล้ว <laughs> พอคุณยายเอาครึ่งหนึ่งพอ <laughs> เล่นยังไงครับผมครึ่งหนึ่ง <laughs> เล่นยังไงเล่นบอลครึ่งหนึ่งลูก ผ่าครึ่งเนาะแบ่งกับแม่ใบเตยเลย อืมเมนบอลบังละผ่าครึ่งแบ่งกันเลยกับแม่ใบเตยเลยเนาะเนาะบังละเนาะแบ่งกันเล่นคนละครึ่งนะลูกเด้อ <laughs> วิธีการแบ่งคือการแบ่งครึ่งมาซะ <laughs> โอ้ยโอ้ยยืดเส้นยืดสายรอแล้วว้ายืดเส้นยืดสายรอแล้วตัวนี้ โอ้อยากเล่นบอลอยากเล่นบอลยืดเส้นยืดสายรอแล้วบักละ นี่โอ้กลมแล้ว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  ว้ายกลมแล้วจากคุณยายกลมแล้วกลมแล้ว อืมโอ้ลูกนี้ต้องสูบตึงๆเนาะคุณยายเนาะอ่าตึงๆเลยอาลาถึงจะเล่นแบบสนุกสนานถึงจะเล่นสนุกสนานเนาะอาลาเนาะอุ้ยเกือบเต็มแล้วเกือบเต็มแล้วลูกละอุ้ยเกือบเต็มแล้วลูกรอก่อน รอรอคุณยายก่อนลูกไป ไปรอคุณยายก่อน อ่าใกล้เสร็จแล้วลูกใกล้เสร็จแล้ว โอ้ผมยาวได้นี่ โอ้โห ผมยาวใกล้จะมัดใจสาวได้แล้วตัวอบอบนี่ไหม อุ้ยผมยาวใกล้จะมัดใจสาวได้แล้วตัวอบอบนี่ปะโตปะโตปะโต สุดยอดสุดยอดเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยอาปากรออาปากรอดันเสร็จแล้วโอ้โหเสร็จแล้วโอ้โหจุบปากพ่ออีก หอมคัก ได้แปรงฟันมานี่มันจุบปากพอนี่ปะโทปะโทปะโท หอมคักหอมแน่โอ้ยรอรอรอลูกบอล คุณยายจ๋าเช็ดได้ยังจ้าคุณยาย คุณยายจ๋าพอแล้วจ้าคุณยาย นานใบเตยบอกว่าฟ้าเฝ้าแน่บักลาอยากเล่นแล้ว ฟ้าเฝ้าแน่คุณยาย นี่ มาแล้วโอบมาแล้วมาแล้วลูกบอลมาแล้วลูก ไปลูกไปไปลูกบอลมาลูก อ่าลูกบอลมาแล้วปัดโถบอลสีชมพูเกงสีชมพู อู้มาโพสมาเหลือแท้อู้บอลสีชมพูกางเกงสีชมพูบัดนี้ อู้จังไหนมาหล่อปลาลำปลาเหลือแท้โอ้โหบอลกับคนคือกันเลยป้าโตนอนรอแล้วอู้ไม่ไหวแล้วคุณยายเร็วๆหน่อยครับผม ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วอยากเล่นบอลแล้วคุณยายจ๋า คุณยายจ๋าลูกบอลให้โอบหน่อยครับไม่ไหวแล้วเร็วๆหน่อยครับ เอออยากเตะบอลแล้วครับคุณยายครับอยากเตะบอลแล้วเร็วๆเนี่ยบักลาอยากเล่นบอลแล้วอู้ยอุ้ยหนักพุ่งลุกมาขึ้นมาเลย <laughs> เอานั่นมาแล้วเอามาแล้วนะเอาไปเอาไป ไปไปไป ไปเอาไปนั่นนั่นนั่นเอาเอานั่นวิ่งเร็ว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 ไปเร็วเร็วเร็วเอาไปเร็ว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 วิ่งเร็ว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 โอ้โหบอลมาแล้วโอ้โห โอ้โหนี่โอ้โห ยกซ้ายยกซ้ายเลยโอ้โหไม่เล่นแล้วบอลจะเล่นเป็น <laughs> เห็นลูกบอลเป็นลูกบาสแล้วทีนี้โอ้โหยกทุ่มเลยยกทุ่มเลยอบยกทุ่มเลยโอ้โหโอ้โหยกทุ่มเลยเอาเอาเอา เอายกทุ่มเลยหนึ่งสองสาม <laughs> เอาเอามาเร็วโอ้ยมาเร็วมาเร็วมาเร็วโอ้โหมาเร็ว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 โอ้โหมาเร็วโอ้โห โอ้เก่งมากเลยครับโอ้โหเก่งมากเลยครับ โอ้สุดยอดเลยนักฟุตบอลของเราโอ้โหอย่างนี้มีลุ้นไปทีมชาตินะอบเนาะมีลุ้นไปทีมชาติเลยนะอบ <laughs> โอ้โหสนุกเขาละโอบุญวูไปแล้ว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 โอ้ไปแล้วไปแล้วบะเร็วบะเร็วบะเร็วโอ้ซ้ายขวาซ้ายขวาโอ้โหเลี้ยงไปแล้วครับเลี้ยงไปแล้วครับโอ้ สุดยอดเลยนะครับผมนักฟุตบอลทีมชาติของเรานะครับผมเด็กชายโอบุญส่งเข้าประกวดนะครับผม เด็กชายโอบุญส่งเข้าประกวดเด็กชายโอบุญกำลังจะทำอะไร โอ้โอ้เด็กชายโอบุญกำลังจะทำอะไรลูก อุกัดอุกัด โอ้โอ้จะกินบอลแล้วตอนนี้ไม่เตะแล้วจะกินบอลแล้วเอาเอายืนสองขายืนสองขาโจแล้วยืนสองขาโจแล้วโอ้โหโอ้โห โอ้โหเลี้ยงช้างได้ลิงแล้วควานหมีตอนนี้ <laughs> โอ้ โอ้ ปีนคอกเหมือนลิงเลยนี่ปะโถ โอ้อย่าลืมนะว่าตัวเองเป็นช้างนี่ฮะบักละอย่าลืมนะว่าตัวเองเป็นช้างนี่โอ้มาปีนเหมือนลิงได้ไงนี่ <laughs> โอ้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับผมบ๊ายบาย